ผมจะมาออกเดทกับหนุ่มคนหนึ่งครับผมไอเจแปนนะครับเพื่อนผมได้ข่าวว่าวันนี้มันโสดแล้วนะครับบอกเลยว่านี่ช่องนี้น่าจะเป็นช่องแรกนะครับที่สัมภาษณ์มันในวันที่แฟนของไอแปนนะฮะหรือว่า northnorth เพิ่งลง IG ไปว่าไม่ได้เป็นอะไรกับพี่เจแปนแล้วหลายเดือนหรือยังที่แบบว่าคุยกันมาแล้วก็ว่าแยก
ที่แบบว่าตกลงกันแบบว่าจริงๆจังเลยนะน่าจะประมาณสัก2
กันแล้ว
เดือนแล้วมั้งที่แบบว่าที่จริงจังเลย
แล้วอยู่กันไงวะ
ก็แยกกันอยู่ไงตอนนี้แยกกันอยู่แล้ว
สวัสดี MB Official ด้วยนะฮะวันนี้ผมแต่งชุดสูทมาอย่างนี้ ให้ทายผมมาทำอะไรนะครับผมจะมาออกเดทกับหนุ่มคนหนึ่งครับผมหนุ่มหน้ามนคนสิงห์บุรีนั่นก็คือไอเจแปนนะครับเพื่อนผมได้ข่าวว่าวันนี้มันโสดแล้วนะครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบ้านมันแล้วเดี๋ยวรอมันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาถามกันว่ามันเป็นไปมายังไงทำไมหนุ่มคนนี้ถึงอยู่ดีก็โสดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเสาะหาข้อมูลนะฮะจากเจ้าตัวเลยดีกว่านะครับผมบอกเลยว่านี่ช่องนี้น่าจะเป็นช่องแรกนะครับที่สัมภาษณ์มันในวันที่แฟนของไอแปนนะฮะหรือว่า northnorth เพิ่งลง IG ไปว่าไม่ได้เป็นอะไรกับพี่เจแปนแล้วอ้าวเนี่ยเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราถามเจ้าตัวเลย มาแล้วครับมาแล้ว
แป๊บนึงนะ
ฮะ
มึงใส่สูทมาเลยเหรอ
เอาเฮียกูมาเดทกับมึง
ไม่แล้วมึงใส่สูทมาแล้วกู
<laughs> ทำไมอ่ะก็แต่งเป็นตัวมึงนี่แหละดีแล้ว
รายการมึงรายการอะไรเนี่ยมาเจาะใจอะไรปะ
ไม่ได้เจาะใจจริงๆไม่ได้เจาะใจเลย
เจาะใจหรือจี้ใจ
<laughs> จริงๆยังไม่เจาะใจไม่จี้ใจอะไรเลยบังเอิญขนาดกูป่วยนะ
เออ
ไอจีมันเด้งมาเมื่อวานเนี่ยก็เลยอะยังไง
แป๊บนึงกูปิดประตูบ้านก่อน
งั้นแน่
ฮัลโหลปิดประตูบ้านหน่อย
ไอ้เหี้ยโถใช้แม่นมนี่ว่ะเมื่อคืนแบบขนาดที่กูเพิ่งฉีดวัคซีนมาใช่ป่ะรูดมือถืออ้าวเกิดอะไรขึ้นน้อง northnorth เขาลงไอจียังไงอะ
แล้วมึงนะวันนี้เรามาเดทกันไม่ใช่เหรอแล้วมัน
ก็มาเดทก็ต้องเคลียร์ก่อนต้องเคลียร์กระดิดก่อนว่าเราเนี่ยโสดหรือเปล่า
เดี๋ยวนะมึงคือรายการแรกนะเนี่ยอีเหี้ย
แรกเดี๋ยวเหี้ยเขาเพิ่งลงเมื่อคืนอะ
ประเด็นคือว่าเราคุยกันมาตั้งนานแล้วคุยกันมาอยู่ตลอดเวลา
หลายเดือนหรือยังที่แบบว่าคุยกันมาแล้วก็ว่าแยก
ที่แบบว่าตกลงกันแบบว่าจริงๆจังเลยนะน่าจะประมาณสัก2
กันแล้ว
เดือนแล้วมั้งที่แบบว่าที่จริงจังเลย
แล้วอยู่กันไงวะ
ก็แยกกันอยู่ไงตอนนี้แยกกันอยู่แล้ว
อ๋อตั้งแต่ที่เราบอกตกลงไปก็เราก็แยกกันแล้ว
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันมีการพูดคุยมาตั้งแต่ตอนประมาณต้นปีพูดคุยกันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คุยกันมันคุยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแหละคุยในเรื่องของเรื่องที่มันเกิดขึ้นระหว่างฉันกับเธอเธอกับฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องมันเป็นอะไรก็ไม่ขอพูดดีกว่าขอให้มันเป็นเรื่องระหว่างเราสองคนดีกว่าซึ่งตอนนี้เราก็แบบจริงๆนะตอนนี้คือสถานะคือแบบกูเองกูก็ยังรักแล้วก็เป็นห่วงเขาเหมือนเดิมแหละก็ยังแบบดูการเคลื่อนไหวของเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันก็3 ปีเนอะ
เคยคบใครนานขนาดนี้ปะ
นี่น่าจะนานสุด ก็ปัจจุบันนี้คือเขาก็ยังมาที่บ้านอยู่
อ่า
มาแบบมาเอาของมาเก็บของบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างหนึ่งคือก็กูเองก็ยังสนิทกับทางที่บ้านเขาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็ยังไปเจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็ยังแบบถามไถ่ยังพูดคุยกันในเรื่องของแบบว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ยังเจอกันล่าสุดก็เมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่ผ่านมามั้งโอ้ยคุยกันยาวเลยคุยกันสักพักหนึ่งแบบว่าเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็มีหลากหลายเรื่องราวให้ได้คุยกันมีอะไรก็ปรึกษากันคุยกันก็สิ่งที่มึงเห็นว่าเขาโพสต์เมื่อคืนนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคุยกันแล้วนะ
อ๋อ อืม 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 ว่าจะโพสต์เหรอ
เขาส่งข้อความมาให้ดูแล้วน็อตเองก็เป็นห่วงกูแบบว่าเวลาไปไหนมาไหนหรือว่าอยากที่จะคุยกับใครมีใครเข้ามาอะไรเงี้ยก็จะได้แบบสบายใจเขาเองก็เช่นกันสมมติเขาไม่ได้ไปกับกูเขาไปกับเพื่อนเขาหรือว่าเขาไปกับคนที่เขารู้จักอะไรเงี้ยไม่งั้นคือคนก็จะคิดว่าอ้าวพี่น็อตมาใครพี่เจแปนมากับใครอะไรอย่างงี้ไงแต่เขาบอกกับกูมาเป็นเดือนแล้วสำหรับกูเองนะกูรู้สึกว่าเรื่องกูไม่อยากโพสต์
อืม อืม
ค่อยให้มันอยู่เป็นความทรงจำดีๆแล้วมันก็ค่อยๆจางๆไปอะไรประมาณเนี้ย
อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้คือโสด100%แล้ว
โสดจริงๆก็โสดมานานแล้วไม่ได้บอกใคร
อ๋อ
โสดมาได้สัก2 เดือนแล้วแหละ
อ่าฮะ
แต่ว่ามีจังหวะที่แบบเฮ้ยกลับมาลองดูกันนะ
เหรอ
มันไม่ได้แบบว่าระยะเวลา6 เดือนนะมันมีการ พูดคุยกันอยู่หลายรอบกลับมาลองกันดูใหม่เริ่มกันดูใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเรามานั่งคุยต่างคนต่างรู้สึกกันเองว่าเฮ้ยมันสถานะมันเปลี่ยนไปนานแล้วอะเพราะมันมีจังหวะแกปหนึ่งที่แบบที่มันยาวๆอะมันแต่ณตอนนี้คือถ้ามีโอกาสก็คงได้กลับมาถ่ายคลิปร่วมกันทำคลิป
ยังถ่ายได้อยู่ปะ
ก็คงเป็นเรื่องอนาคตแต่ว่าณตอนนี้คือต่างคนก็ต้องต่างมีสเปซแล้วก็แยกย้ายกันไปสำหรับกูเองกูเชียร์ให้เขาแบบทำช่องเพราะกูเองก็เป็นคนบิวช่องให้เขาตั้งแต่แรกๆแต่ว่าเขาเองเขาไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากให้เขาทำอยากให้เขาต่อยอดสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ยก็พอมาทำ
อืม อืม
YouTube ด้วยกันก็มีคนไปติดตามเขาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็ดีใจนะอยากให้เขาแบบไปใน
อืม
สิ่งที่เขาอยากทำเพราะเขาอยากทำหลายอย่างอะไรเงี้ยเขาก็ยังอายุน้อยอยู่เนาะก็อยากให้เขาแบบได้ลองใช้ชีวิตก็ยังโอเคกันอยู่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตคู่แล้วก็ต้องอยู่กันไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีความแบบ
อืม อ่ะ
detail มากกว่านั้นในเรื่องของความรู้สึกเอ่ยความเข้าใจกันเอ่ย detail เล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้กันเยอะขึ้น
อ่ะแล้วได้เจอใครยังได้แบบคุยกับใครยังมีแอบคุยบ้างยังช่วงนี้
จริงๆมันก็มีเข้ามาครับมานี่คือมาคุยเป็นเพื่อนบ้างมาทำให้เราได้รู้จักบ้างหรือว่าเราเองเราก็ณตอนนี้คือเอาจริงๆนะอยู่คนเดียวมันเหงามันเหงาสุดๆแหละอย่างน้อยก็มีเพื่อนสังเกตไหมกูก็จะช่วงนี้จะแบบอยู่กับเพื่อนอยู่กับที่บ้านอะไรเงี้ยพาครอบครัวไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็ได้มีสเปซมีเวลามากขึ้น
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ณตอนนี้ก็คือต่างคนต่างก็โสดแต่ก็ถามว่าจะแบบอยากที่จะมีใครเข้ามาเลยไหมณตอนนี้ก็คงยังแต่ว่าก็มีแบบเราก็ประทับใจใครเราก็อยากที่จะคุยกับคนนั้นหรือว่าคนคนนั้นคือเขามาคุยกับเราดีเราก็คุยกันต่อไปแต่ว่ายังไม่ได้แบบอุ้ยคนนี้ต้องแฟนเลยอะไรเงี้ยมันไอ้นี่ไปอยากรู้จักกับคนที่เข้ามาให้ได้มากที่สุดก่อนดีกว่า นี่ตัวเองเป็นคนแรกเลยนะที่แบบว่าจะมาเป็นแฟนเขาอะ
เหรอ
ในจังหวะที่เขาแบบเขาโสดอะ
ก็ไม่รู้อ่ะใครไวใครได้อ่ะเราก็เล็งไว้แล้วไงก็เลยเออเอาวะ
วันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าทำไมแบบวันนี้คือตั้งแต่เช้าอะขี้สองสามรอบมันเหมือนแบบให้มันล้างอะ
ใช่ไหม อืม กินแล้วยัง
หน้าหนูเหรอ
เออ
หนูยังเลยอะต้องลงกูเป็นเมียใช่ไหม
<laughs> เป็นอะไรก็ได้แต่วันเนี้ยคุณเป็นแฟนผม
จริงเปล่า
เออ
ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้อุ้ยทำไมมันโล่งอย่างนี้วะเนี่ย
จะเลี้ยวไปไหนเขาห้ามเลี้ยวอีเวเขาตรงไป
ไม่ใช่จะดูไหมแต่มันโล่งขนาด
จะดูอะไรเราก็ตรงไป
ก่อนนั้นนี้คือเต็มมากเลยนะ
ย้อนไปนี้ก็ได้ไปนี้ก็ได้งงไปหมด
จริงๆอะกูจะย้อนไปได้มึงมาแบบมึงมาทำอย่างนี้ทำไมกู
แล้วมึงไม่คุ้นทางเลยเหรอ
ไม่ชิน ไม่คุ้นแต่เธอ
ใช้เวลาไหม
เอาไม่ได้เขินไม่ได้โรแมนติกอะไรอ่ะ
ใช้เวลาไหม
โคตรเซ็งอ่ะไอ้เหี้ยมีแฟนอย่างมึงอ่ะไอ้เหี้ยจะเอาจังหวะไหนก็คือก็ไม่ถูกใจอ่ะทำอะไรก็ไม่ถูกใจ
อุ๊ยเหี้ยไม่รู้
ไปแล้ว
อันนี้กูคุยกับมึงเงี้ยฮัลโหล
เฮ้ยมึงก็แกะออกมาสิ
มันลงไปแล้วว่า
อ้าวเหรอลงไปโน่นเลยเหรอ
ใช่
นี่แต่งมาเป็นอะไรเนี่ยเป็นเสือเหรอ
เสือไงจะ
เราเจอเหยื่อยังไง
ยังจะมาขย้ำ มึงขนลุกว่าวะ
เฮ้ยขนลุกดิ ไอ้เหี้ยกูให้กูเดทผู้หญิงมันยังโอเคไงมันมีแบบฟอร์มมาก่อนนะ
อ่ะเหลือต้องทำอะไรมั่งเนี่ยคุณพี่
เดี๋ยวนะอันนี้ขึ้นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใส่ลายนี้คืออะไร
ร้อนมันฮีท
อ๋อมันฮิตเหรอแล้วตรงเนี้ยดูหน่อยดิเนี่ย กูขอแฟนไปแล้ววันนี้มันมาเดทผู้ชายเขาให้มาก็เลยโอเคกูขอเต็มที่วันนึง
ได้ก็
คือมึงชอบนะเอาจริงๆนะกูมาลองเป็นงี้ให้มึงก่อนเพื่อแบบมึงจะได้รู้ทางเหมือนกูมาติว
หรอแล้วไม่ติวได้มาติวได้ปะ
เออ ใช่ใช่เวลาปะไอ้เหี้ย
โคตรเซ็ง
เจอข้างล่างนะ
เดี๋ยวนะ
จ๋าว่าไงจ๊ะ
บอลจะพาเขาไปไหนอ่ะ
จะพามาเลือกเนี่ยแหละเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านของเราไง
อะไรนะ
แต่งบ้านของเราไงไม่ได้ยินหรอ
อีบอล
เอาอีกที่ ชอบไหม
ชอบ
ไปสิไปสิ
บอลยา
ไปสิ บอลยา ชอบไหมลองดูไหมลองดูไหม บอลชอบไหมแบบนี้ก็ดูดิก็ช่วยกันเลือก
อะไร ถ้ามันไม่ได้
ทำไมทำไม
แป๊บนึงนะนี่มึงเก็บกดเฮียเนี่ยมาลงกับกูเนี่ยฮะ
ก็มึงเป็นแฟนกูวันเนี้ย
นี่เขาว่านะ
อะไร
เรามาแสดงความรักตรงนี้คือแบบมันไม่โออ่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องไปแสดงความรักกับตรงที่แบบมีคนเยอะๆเขาจะได้รู้ว่าเรารักกันใช่ใช่ใช่
อ๋อโชว์พาว ไป ลงมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาไหมเอาเชือกไหมมีแส้ไหม
อยาก
ฮะ หายไป เขาไปไหน เพื่อนบ้านไปไหนอะ
อุ๊ยลูก
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรคะ
มังกี้
อ๋อน้องมังกี้
ใช่เพราะว่า
ลูกไปไหนเต้นอ๋อเต้นท่าพี่เท่งขอโยกอย่างงี้
ขอโยก
อ๋อ ดูอะไรอยู่คะ
ดูทีวี
ดูช่องอะไรเนี่ย
ช่องเวิร์กพอยต์หมายเลข23
อู้ช่องนี้ดีเนาะ
ค่ะ
ชอบอีเจสมากเลยอะ
เหรอ
หน้าตบ
หน้าครบ
อ๋อเหรอเออ
เฮ้ย แต่วันนี้เธอแต่งตัวเป็นสูทหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เป็นสูตรเตี๋ยว
อ๋อ เหี้ยแขนจะหลุดแล้วเนี่ย
ประเด็นนี้ป่ะที่เลิกกับแฟน
ทำไม
มึงไปเบี่ยงแขนเขาแบบนี้ป่ะ
เปล่าจริงนะเอาจริงนะ
เอาไง
พูดตรงถ้าเราจะเอากันเลยอ่ะเขาคงไม่สนใจหรอก
เออ เฮ้ยคนเขารักกันเขาโอเคเห็นคนรักกันเขาโอเค นี่ตูดนิ่มจังเลยอ่ะ
อย่า
นานแค่ไหนเลยที่ไม่นอนด้วยกัน
หลายเดือนแล้วว่าตัวเอง
เหมือนเดิมไม่น่าเช็คของอันนี้เหมือนเดิมไหมนะ
ตัวเองอยู่ของขึ้น
อันนี้อะไรหัวไหมเหรอ
ไม่ใช่หัวนม
อ๋อคิดถึงจังเลยอ่ะ
ไว้ไปเที่ยวกันเนาะ
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเจดีเหรอ
ไอ้บอลไอ้เหี้ยหัวนมไม่แข็ง
งาน มึงอย่าเพื่อนมันแข็งดิ
มึงจะวนเหี้ยนั่นน่ะ งานเหี้ยอะไรเงี้ยนะ
โอเคนะเสียงนี้โอเคนะ
มึงโอเคกูไม่โอเค แล้ววนนะเหี้ยนะ
ช่วยเก็บที่นอนด้วยดิตื่นก็ช่วยเก็บด้วยสิ
อ่ะมันหน้าที่ผู้ชายปะ
สักแต่ว่าใช้
ทำไมเวลาถ้าสมมติเราอยู่ด้วยกันน่ะเธอก็ต้องเป็นคนเก็บ ตัวเองตรงกระจกดีกว่าชอบตรงกระจก
ตรงไหนโอ้โห ชอบจริงนะชอบดูกระจกเหรอ
ชอบส่อง อย่างตัวเองอ่ะคน
ดูดิดูไปดูไป
อย่า
Second love
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ยี่ร้องมั่วมากเพลงอะไรอ่ะ อุ๊ยคุณพี่ขาเตียงแบบนี้หนูจะนอนแล้วเลือดไม่ตกหัวเหรอกันเนี้ย
มันต้องเอาลง
ต้องเอาลงก่อนเหรอ
ใช่ลองเข้าไปดิเดี๋ยวลงให้ดู เร็วเข้าไปรักเขาเปล่าลองดูสิก้มไปดูดิเห็นไหมเห็นไหมเขาใส่ได้อะไรเยอะแยะเลย
ไม่เห็น อีเหี้ยบอลมันตายเลยนะ มันทับอ่ะ อุ๊ยตัวเองไวพอไหม
ไวดิ
ไวจริงเปล่า
จริงหัวไวมากเลยเช็คก่อนแข็งเปล่า
ชี้ตรงไหนตอบตรงนั้น
ใต้หมด
อันนี้
หัว ไหล่ ตูดหัวไหล่ตูด หัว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 แดงหมดแล้วที่รัก โอ้ยที่รักช็อตเหรอ ชอบเล่นคือ
อุ้ยอันบนห้ามขึ้นนะตัวเองเฮ้ยบนนั้นมันขึ้นอ่ะจริง
น่ารำคาญ รู้จักคำว่าน่ารำคาญ
อุ้ยนี่มา
เออ
นี่บ้าหวยก่อนนะ
อะไรอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ก้อย
เขามาแทนเหรอ
นี่ห้อ อะไรไม่รู้
ก็ใช่นี่ไง
ก้อยก็ใช่ไงแล้วฉันเถียงเหรอ
อ่ะก็มึงเถียงกูเมื่อกี้
ใช่เปล่าเอามึงดูดีเอามึงดูดีนะไปกินเมนูอะไร
ใช่ เอาเมนูปกติทั่วไป
เอาไม่ปกติได้ไหม
วิตฐาน
ไม่หมายถึงว่าพิเศษแบบว่าเพิ่มไข่มุกอะรู้จักไข่มุกปะ
ไม่รู้จักไข่มุกรู้จักแต่ไข่หมก แฟนหนูถามว่ามีไซส์คอไหมคะ
แบบว่าใหญ่เท่าคออย่างนี้ไงกินได้เยอะๆโอ้โหชอบจริงนะที่ฟ้องเหรอ
นี่ เขามองอ่ะ
ที่ฟ้องอ่ะคู่เราน่ารักไหมครับ นี่คบมา2 ปีแล้วครับ
สอง
ชอบ
โอ้ยดีเนาะร้านเนี้ยคือขอให้ไซรัปเติมเองได้เลย
แอลกอฮอล์ดอก
ดูคนใส่แว่น
ชอบเหรอ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวนี้ชอบใส่แว่นอ๋อคือไม่ชอบเขาแล้วสิ ปล่อยหยุดหยุดรักเขาเปล่า
รัก
แล้วไปดูคนอื่นทำไมอ่ะ
ก็เขาตั้งใจทำงาน
ไม่ต้องเลย
นี่จะมาหงจะมาหึงอะไรเนี่ยก็แค่พนักงาน
ก็ไปจ้องเขาขนาดนั้นจะไม่หึงได้ไง
เขาไม่ชอบเราหรอกเขาไม่ชอบเราหรอก
จะไม่ชอบอะไรอ่ะ
ถ้าถามพี่เหรอก็ได้อะพี่ผู้ชายค่ะเนี่ยพี่มีแฟนยังคะ มีแล้วเห็นไหม
เมื่อกี้แอบส่งสายตาให้เมียหนูป่ะ
กูก็แค่ดูเขาเฉยๆเขาทำงาน
มึงจ้องตาเขาเลย
ไม่ได้จ้องอ่ะอีนี่
อ่ะจูบก่อนจูบก่อนหายโกรธ
เนี่ย
แค่นั้นแหละ
เออพี่ไม่ได้แอบชอบหนูใช่ไหม เห็นไหมเขาไม่ได้แอบชอบ
แต่เขาบอกเนี้ย
แต่เขาชอบเลย
เขาส่งซิกอะไรเปล่า
ไม่ได้ส่งซิกส่งซิกเป็นอย่างนี้
อ๋อต้องงี้
ใช่
ตลกจริงเลยอ่ะตลกล่ำไปอ่ะ แก้วนี้หวานปกตินะ
จะหวานน้อยหรือหวานมากสำหรับหนูหวานทุกวันอยู่แล้ว
เฮ้ยเขินนะ ที่รักคะ
อีบอลอีเหี้ยให้กูดูดถุงหรือไงล่ะ
เอ้าอุ้ยตายโทษทีมันตื่นเต้นขอบคุณมากนะคะ bye bye เขายังอ่ะฮะแฟนใหม่นี่
พี่ก้อยขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจะเห็นว่าเดินแถวเวสเกตตลอดเวลานะ
ตกลงไงที่หนูพูดมาตั้งเยอะตั้งแยะนี่จะกินอะไรเนี่ยกินพวกแบบแฮมเบอร์เกอร์ไหมล่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ก็ได้
แฮมเบอร์เกอร์แล้วไปกินในรถเนาะ
ได้
กินในรถเสร็จปุ๊บแล้วก็
แล้วก็เราก็แยกกัน
อะไรนะ
เราก็แยกกัน
แยกก่อนกินได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้กินก่อนเราค่อยแยกกัน
ไอ้นั่นอยู่ไหนอะไอ้พวกแมคโดนัลล์มันอยู่ไหนอะ
แมคโดนัลก็น่าจะอยู่ชั้นไม่รู้
ชั้นล่างปะ พูดแต่เฮียอะไรอะ เฮ้ยนะเอ
อะไรอะไรคะอะไรคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไข่เต่าอ่ะ
ไม่ใช่
ไอ้ไข่จะป่วยอ่ะ
ไอ้ขจปอง
เอออยากหยอดหน้า
โอ้ยช่างแม่งปล่อยแม่งตายเถอะ
เราไป
ไปไหน KFC
KFC นี่ฝาก
ไอ้ยี่ถ้าพูดไม่ถนัดก็ไม่ต้องพูดนะ
ทำไมอ่ะ
รำคาญ โอ้โหมองคอทำไมคะทำไมอ่ะขอโทษขอโทษพูดอะไรไม่เข้าหูเปล่า ขอโทษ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 จริงขอโทษจริง
เฮ้ยนี่แฟนว่านี่แฟนนะเว้ย
ขอโทษขอโทษจริงขอโทษจริงขอโทษจริง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเลี้ยง KFC
เลี้ยง KFC เขานะ
เลี้ยง KFC สวัสดีค่ะกินอะไรคะ
มีชุดสำหรับคู่รักไหมคะ
มีไหมคะ จุใจไหม ชอบกินจุไม่ใช่หรอ
อยากได้จุกๆไม่เอาจุใจ แม่หนูเอานี่ดีกว่าใช้คอมเบลโลอะค่ะเนี่ยเอาอย่างเงี้ย
โอ้โห ลิ้นผิวด้วย
เอาแกงเขียวหวานนะคะ
139 บาท
สแกนหรือว่าจ่ายยังไงได้มั้ง
มาสแกนอย่าสแกน
แต่ว่าพี่ต้องเป็นคนสแกนนะ3 2ไป อันนั้นมันเด็กสแกน
ก็ต้องเล่นให้อ่ะแล้วดูสูตรกูด้วยมาเต้นสแกน
พี่บอลหนูไม่กินแล้วเดี๋ยวหนูไปกินตามสั่งดีกว่า
สแกนแล้ว สแกนแล้วอีเหี้ย อีสัก ขอนี่แกวะไม่ชอบอย่างเงี้ย จะให้ตามง้อไปถึงไหน แป๊บนึงครับพี่แป๊บนึง
มึงรับออเดอร์
อ๋อ
ไปค่ะ
ไป
นี่ตัวเองแล้วยังไงทำไมต้องมาเดทกันในรถเนี่ยกินข้าวในรถ
ก็เขาว่าห้ามนั่งเงินกินที่ร้านไงเขาก็เลยอยากจะแบบมาเดทกับเต็ง2 ต่อ 2อีกอย่างหนึ่งอ่ะพออยู่ในข้างนอกอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถแบบเปิดแมสได้ใช่ไหมล่ะเราพออยู่ส่วนตัวเงี้ยเราก็เปิดได้จริงๆ
คือชีวิตคู่เรามันจะหลบหลบซ่อนๆเหรอต้องหลบหลบซ่อนๆใช่ไหม
กูนี่งอนไปกี่รอบแล้ว เป็นคนขี้งอนไหมจริงๆอ่ะ
อันนี้เรื่องอะไรเอาอะ
จริงจริงจริงเป็นคนขี้งอนนะมึงอะชอบงอนกับเพื่อนนะเป็นส้นตีนเลยไม่ชอบงอนกับเพื่อน
ไม่เอาจริงๆอ่ะไม่ใช่เป็นคนขี้งอนไม่แต่สถานการณ์นะตอนนั้นนะเพื่อนมันแกล้งเพื่อนมันชอบแกล้งให้งอน
มึงก็เลยงอนให้มันแบบว่าให้มันจะลงใจไปว่าถึงจุดเป้าหมายมันแล้ว
คือจริงๆมันแค่เป็นเหมือน character ที่แบบว่าพอมันโดนแกล้งมากๆคือมันก็ต้องสวนบ้างอ่ะคือไอ้เหี้ยเนี่ยคือมันชอบให้ด่าเอาตรงๆไอ้เหี้ยเติ้ลอย่างเงี้ย ชอบไปด่าไอ้สมัครเงี้ยชอบทำแล้วชอบไปด่าแล้วมันก็ถึงจะขำไง
อ๋อ อ๋อให้มันจบไป
จบไปจริงๆเราไม่ได้งอนหรอกจะเอาเหี้ยมางอนตั้งหนาแต่ก่อนจะเป็นแบบว่าชอบแบบมีอารมณ์อ่ะเขาเรียกว่า
เออ
sensitive อ่ะ
อืม
แต่ว่า หลังจากนั้นมาก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราทำใจให้มันกลางๆอย่าไปไหวติงต่อสิ่งรอบข้างนู่นนี่นั่น
อืม
มันจะคิดอย่างนั้นปล่อยไปเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นปล่อยมันไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้เป็น คนที่จะเก็บอะไรมาคิดนักหนา
น่ารักนะเป็นคำพูดไปจากไหนปะ
ก็เลยได้แบบเป็นเมียไงทำไม วันนี้ก็สนุกนะแต่วันนี้คือมันผิดแผนไปหลายอย่างอย่างเช่นแบบคนน้อยไม่สามารถนั่งทานอาหารได้อะไรเงี้ย
อืม อ่า
บางทีมันอาจจะได้แบบ react ของคนรอบข้างที่มันมากกว่านี้
อืม
จริงๆอากาบอลเนี่ย เริ่มอิ่มละ
เหมือนมึงจะพูดอะไรอ่ะจริงๆกับบอลละแล้วมึงมาเริ่มอิ่มมันไม่ใช่ประโยคอ่ะ
จริงๆอ่ะกับบอลนะคือเล่นอะไรอย่างงี้กันอยู่แล้วชอบเล่นชอบแกล้งชอบอะไรอย่างงี้กันอยู่แล้วกับแก๊งบุฟเฟ่อะนะแล้วก็พอมาทำอย่างนี้คือเอาจริงๆกูยังไม่เคยทำอย่างนี้ปกติกูจะเล่นเป็นแบบเล่นเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยแต่คือพอมันมีผู้ชายอีกคนนึงมานี่มัน
อืม อ่า
เอาจริงมันทำตัวไม่ถูกเหมือน ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง MB Official ด้วยนะครับผมเพราะว่าน้องหมวยเล็กนี่คือก็พยายามทำคลิปนะตลอดเลยนะครับ
พูดดี
คลิปแบบว่าแบบแกล้งแฟนเซอร์ไพรส์แฟนทำอะไรกับแฟน
อืม อืม
นะครับรีบดูนะฮะก่อนที่เขาเนี่ยจะเปลี่ยน
เปลี่ยนช่อง
แฟน
ยังเหมือนเดิม
ทำคอนเทนต์อื่นเปลี่ยนคอนเทนต์อย่างเดียว
อ๋อเป็นคอนเทนต์
นะครับก็ติดตามทั้ง2 Channel เลยนะครับ MB Official นะครับ ipanchannel ยังไงก็อยากให้พี่บอลไปทำกิจกรรมอะไรกับใครหรือว่าชวนพี่มาอีกอะไรไงก็คอมเมนต์กันมาได้สำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณเพื่อนที่แบบมาทำคอนเทนต์ด้วยกันชวนมาทำคอนเทนต์
ไม่เป็นไร งั้นจบกันด้วยภาพสวยๆดีกว่า
อะไร
กับโมเมนต์ ทุเรศไอ้เหี้ย
อะไรไอ้บอล
มึงไปดูที่ไหนมาไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะ
มันค่อยๆง้าม
ก็กูรีบก็คลิปมันจะจบแล้ว
แล้วมันเสียไปแล้วอันนึงเนี่ยค่อยๆมึงค่อยๆมึงเป็นไหมเนี่ยมึงกินมุมมามนะ
ฉันอยากบอกรักเธอไวไว
โอเคเจอครับผมบ๊ายบายครับ
เหี้ยจริงๆ